เกมนี้อัพ skill หลักให้เต็มเพื่อ เอโวป่ะแชทหนุกดีว่ะแค่ต่อต่อให้ ping แม่งก็หนุกนะผมว่าผมเล่นด้วยเอาไม่ทันละ
ที่ตอนตอนแรกมันปิกแล้วไม่สนุกเพราะว่าเราเล่นไม่เป็น
ทำไมกูเดินไม่ได้วะต้นเกม ปิ้ว cooldown กี่วีวะ skill ไม่เห็นบอกเลย รูปโล่ อ๋อนี่ไงมันบอกเนี่ยรูปโล่ก็คือจะเป็นของเลียวหน้าอ๋อ ตามอันนี้ ก็คือเราควรอัพตามที่ด้านล่างมันแนะนำง่ายกว่า
Nakama.
เก็บ เอ็กซ์ พี บ่อยๆครับครับครับมึงเห็นกูทำอะไรล่ะไอ้เหี้ย ที่พวกเด็กโง่นี่แม่งน่าเอาตีนถีบหน้าไอ้สัส มึงเห็นกูทำอะไร เดินเล่นไง ไอ้สัส นี่รอบเมื่อกี้มอนเป็นล้านกูก็ต้องไขถอยหลังที่กูทำอะไร เก่งกันเหลือเกินไอ้เหี้ยพวกก่อบอก นี่ขนาดเซิร์ฟ พี บี อี อะ เหนื่อยว่ะแม็กลบเกมเลย นี่ผมชอบอันเนี้ยแต่จริงๆอันนี้ก็ดีนะ ไอ้ Gatling Bunny Gun กับไซโคนเนี่ยเอ่ออ๋อนี่มัน knock back enemy ด้วยเราไม่อยากได้ knock back enemy นี่เราอยากเข้าไปฉามัน
ปืนมั่งเฮ้ยให้ได้ stat อะเฮ้ย
วิ่งเร็วดูอัพแม่งเลย มันเต็มขั้นอะไรวะที่เวลสามมันเนี่ยไอ้ Gatling Bunny Gun
ไม่รู้เลยพี่
ลองอัพแม่งเลย
ผมยังไม่ได้ปืนเพิ่มเลยได้แต่ stat
<laughs> ดวงล้วนๆในสัตว์เกมมานี่ เก็บ เอ็กซ์ พี พี่จะไม่หยิบไอ้นั่นแล้วนะไอ้ที่บวก เอ็กซ์ พี อ่ะ เอา stat เลยเราวิ่งเก็บเอาเลย
รอบที่แล้วผมผมบวกไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่
<laughs> มีแต่มีแต่เวล <laughs> กว่า มี damage บอสมาละ โซล่าแฟร์ใส่ไปก่อน ซัด ซัดมันลูน่าซัดมัน เยี่ยไงลูน่าถึงปืนเนี่ยแม็กดู ปิ้ว
ผมยังไม่ได้ปืนขั้นสองเลย
ถ้ามีปืน ปืนนี้ดีดีว่ะ เมื่อกี้พี่ไม่มีปืนนะพี่ทำอะไรไม่ได้เลยบอสอะพี่ต้อง รอ skill E แล้วก็เข้าไปนัวบอส เฮ้ยเนี่ยถ้าผมอัพอันนี้จะได้ regen เอา โอ้ย ตายไปบอสตายดิเฮียตายดิ ตาย เออ health regen มันได้เหมือนกันนะพี่ได้ health regen
ผมได้ up skill พี่
แล้วแม่งเลือกได้อันเดียวเนี่ยการ์ดอะ จริงๆระบบการ์ดอันเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาทำไมวะในเมื่อแม่งให้กูเลือกได้อันเดียวไอ้สัตว์ หนึ่งในสองได้ไหม
พักเล่นบ้างพี่
อะไรนะ
พักเล่นพี่ถ้าไม่กดก็ไม่ไป
เอ้ยปืนพี่เวลสี่ละ Gatling Bunny Gun ปืนตาย
ไม่แล้วไอ้ปืนใหม่เนี่ยส stat นี่รวมมาเจ็ดรอบแล้วนะเนี่ย
พี่รันนี้ดีแม็กรันนี้ดีปืนแหวกอยู่ ปืนแม่งเหมือนไอ้นี่เลยว่ะคุณดูโดนขังเลยควายแม็กไม่เอาตีปะ
มีพี่ให้กดเลยไหม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ไปได้กดได้กดดิ วิ่งออกบนวิ่งออกบนไปเร็ว บอกไปแล้ว เดี๋ยวพี่ตันในตัวนี้ให้ อุ้ยอะไรอ่ะขึ้นอะไรของมันวะน่ะ เฮียเอาตีนามิอ่ะนะ แมมอนใน
นี่เก็บ
ในตรงที่ขังมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยวะ พี่มี item มันนั่นแหละนะ Radiant Field อะ Damage Nearly Enemy Scale with you Max Health อุ้ยอ๋อถ้าเลือดผมเยอะผมจะ ไอ้นี่แรง skill แรง เดี๋ยวอัพเป็นขั้นสองนะไอ้แม็กเก็บเลือดทำไมอะ ไอ้แม็ก
ไปหลบไปหลบพี่แล้วไม่ทัน
ไอ้ขวา คุณดูแม็กเล่นไม่เป็น เก็บเลือดเฉย เดี๋ยวพี่อัพอันนี้งานหนึ่ง Radiant Field พี่ได้อีกแล้ว เก็บ เอช พี ให้จับ เวลอะไรวะเนี่ยไอ้แม็กปืนปันนี่พี่เวลห้าแล้วนะไม่ตันหนึ่งนะ
มันไม่มีตันหรือเปล่า
เหรอ
ไม่รู้
อัพไปเรื่อย อุ้ยแม็กได้มาเหล็กแล้วเหรอ
ใช่พี่
ของดีเลยแม่เหล็ก ต้องอัพไปเรื่อย ได้เวลเดียวเหรอรอบนี้ได้อีกปะ ได้เวลเดียวเออเอาอีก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 
มันดูดทั้งแมปเนี่ยพี่มันรอก่อน
จบแล้วเหรอ อะไรวะได้สองเวล โลซัดครับ อืมโดนครึ่งหลอดน้อง
เอ้ยน็อกเทิร์น
ไปดักมัน โซล่า เฮ้ยไอ้เชี่ยน็อกเทิร์นไม่โดน stun ในควายที่โกง โกงหัวโกงหัว อย่าหนีน้องอย่าหนี ที่ลังล่ามอยู่
แมวก็สองตัวพี่อยู่กับผมตัวหนึ่ง
ละ มันจะตายแล้วนะตัวตรงพี่อะ พี่วิ่งเข้าหามันเลย อีกทีนึงใครได้ละตัวหนึ่งเรามาช่วย skill เอ่อ skill แรกพี่ Shield Slam เวลห้า พี่เป็นตัว เฮ้ยมันมาหาพี่ละ มาเลยน้องมาเลยน้อง มาเลยน้อง เอาอันนี้เนี่ยเพิ่ม max health Radiant Field เราเก่งขึ้น โลก เฮ้ยยาใช้ได้อีกรอบนะตรงกลาง ตายแล้ว
รถไม่ไกล
ตายแล้วมันจะตายแล้ว มุมแมลง item ที่เต็มแล้วเชี่ยเอาว่ะเราฆ่าน้องเทนได้ว่ะ
เฮ้ย
Light of the Lion Evo ว่ะพี่เอ้ยพี่ Evo ไอ้นี่ได้แล้ว Evo Auto Attack พี่อะ น่าจะตันเวลห้ามั้งเมื่อกี้เวลห้าแล้วมัน Evo ได้ แม็ก Evo ได้ยัง
ผมมันขั้นสองหมดเลยพี่
Auto Attack แม็กอะ
auto อ่ะ
อะไรนะ
ผมได้อัพอัพ stat อะตอนนี้
อะไร ผมว่าตันเวลห้านะเราก็ Evo งั้นผมปืนผมก็จะ Evo ได้แล้วเดี๋ยวปืนไอ้บันนี่ ไอ้แม็กเดี๋ยวบอสมาเช้าตีทำไม
พี่ผมโดนตัวระเบิดสามตัวลุมนะพี่
อย่างผมนะผมแทงให้ เฮ้ยพี่เดินออกไปแล้วนะ ยาแม็กขวาเก็บไปเลย เอ่อมุมแมลงเวลสาม บอสต่อไปตัวอะไรวะ พี่ไคไปแมปกลางไหมเผื่อเราจะต้องใช้ยาเฮ้ยมียาไหม ไม่เก็บนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มาลาบอสสองตัวกำลังวิ่งมาหา
คอกมอ
ใช่เหรอแล้วมันก็ยิงไกลอ่ะนะ
มันอติอ่ะพี่
อ๋อ กำลังไปกำลังไป โอ้โหแล้วตีมันใหญ่ยังอะฮัลโหล สัตว์กกมอ มาแฟร์ อืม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  เอ่อแม็กเลือดครับเราเพิ่มแม็กเลือดแล้วเราจะแรงจากเลเจนซี่ พี่นัวอยู่พี่นัวอยู่
พยายามคล้ายอยู่พี่
พี่นัวอยู่ กำลังจะตายตัวหนึ่งของเมาตายตัวหนึ่ง สวย วิ่งเร็วขึ้น
โอ
เฮ้ยขวามืออะไรอะไอ้แม็กขวามือตัวทองทองอะ
้ ไปอยู่พี่กำลังวิ่งไปอยู่
อะไรอะเอ้ยมันวิ่งหนีเราด้วยน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยโบนัสแน่เลยวะ ตามตามตามไปไหนมานี่น้อง น้องมาดูน้อง <laughs> น้องไปไหนน้องฮัลโหล มันหนีเราเพชรเลเจนด์หน่อยแบบตัวอะไรเนี่ย นี่เนี่ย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  อืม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  แต่แล้วโอนมัน drop ตัง drop ตังเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงกลางคืออะไรเลเซอร์พิ้วๆของใครอะ
ของผมพี่ขั้นห้า
แน่แน่แน่ ที่ยิงซ้ายขวาของใคร
E N E V O อะไร E ตัวอะไรไม่ใช่อะไร Developing Light พี่ขั้นห้า
ไออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อัปเกรด
เท่ๆว่ะเที่ยวเห็นมันโคตรเท่เลยอะ พี่ยังไม่ได้ปืน bunny พี่เพิ่มเลย อยากลอง อีโว Damage Nearly by Enemy ผมยังไม่ได้ เอ้ย อะไร ผมยังไม่ได้ไอ้นี่เวลสองเลย Radiant Field อะอยากเห็นฮิวแชทไม่ได้อ่านนะครับ อ่านไม่มีเวลาด่านหนึ่งมึงกี่นาทีเนี่ยนานชิบหาย
ไม่มีจบไงพี่
ไม่ มันมีดิ ก็ด่านมีตั้งห้าด่าน นี่ด่านหนึ่งเลย
แล้วแต่ผมเห็นมันมีบอกไปถึงสิบห้าทีด้วยนะพี่ achievement นะ
อะไรนะ
ไปถึงสิบห้าทีด้วย
อ๋อ เหมือนแวมไพร์แบบสิบห้าบังคับจบ เฮ้ย ตัวอะไรข้างบน อะไร ทำไมเขาถึงไม่มีหลอดเลือด monster ให้ให้เห็น มันมีแต่หลอดเลือดบอส ยังดีที่มีหลอดเลือดบอสให้เห็น กลัวเราท้อหรอที่มีหลอดเลือดให้ให้ดู หลอดเลือดมอนกระจวด เอ่อสิบห้าอุ้ย ร้อยห้าแล้ว
โอ้ยต้องกดละ
เลือดพี่ไม่ลดเลย พี่กดอีพี่ก็น่าถ่าย เวลตันเท่าไหร่ ยี่สิบห้าป่ะยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมอน
บอสป่ะ ตัวอะไรกัน ตัวอะไรวะ อ๋อ ตัวตัวอ้วนตัวเดิมตัวแรก
โอ้ยเขาจะออกมาจากวงล้อมได้
ไปเติมเลือดตรงกลางได้นะ มอนลุมพี่ หนึ่ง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  สี่วิสี่วิสามสอง หนึ่งไป
ปัญหาผมไม่อยู่ที่เลือดพี่
โอเค บอสตาย
ปัญหาคือมอนเยอะ
อุ้ย พี่อีโวไอ้นี่ได้ Blade of Rank อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อีโวละ
ทำอะไรได้พี่
อ่า เป็นเคลี้ยงรอบตัวห้าอัน แล้วก็พอโดนมอนก็กระจายอีกรอบนึง
อ๋อ
กำลังไปหา เอ้ยตัวแม็กบอสสองตัวเลย
ใช่พี่ตัวอ้วนวิ่งมา
มาละ มาละ เอ้ย ไง โอเค ผมปลดล็อกนี่แล้วอีกแล้ว อยู่ไหนวะบอสอะ ลองหนึ่งหนึ่ง มาอยู่โลโลบล็อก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  โลบล็อกโลบล็อก เอาที่อะไรไอ้เชี่ยแม็กเราแม่งโคตรโหดเลยไปสาด รู้อัพไปเรื่อยอัพไปเรื่อย
ตัวผมผม ผมเป็นสายไฟเรื่อยๆแล้วตอนนี้
เฮียแบบอีใกล้แม่งมันจัดเลยแบบนั้น
โอ้ดูรู้เรื่อง
อัพไปอีกครับแม็กอีโวกี่อาวุธละ อาวุธเดียว
ยังไม่เอาอีโวเพิ่มเลยพี่แต่ stat ผมผมขั้นห้าสามอันแล้วอะ
เจอทหารทรายอาเซีย <laughs> skill โคตรส้นตีนเลย
แล้วแล้วที่แคบจะวิ่งยังไง
เปิดโล่ ไอ้เฮียจินกากนะคนดูอย่าไปเล่นนะจินเนี่ย นี่เฮียอะไรวะเนี่ยแม็ก
กำลังวิ่งออกไปอยู่
มันบังคับจบเกมมะเนี่ยอันเนี้ยไอ้แม็กแม็กซ้ายซ้ายมืออะไรไม่รู้ใน map เห็นปะ ใน map ข้างๆยา
โอ้ยไปไม่ได้
ไม่รู้พี่พี่ไถอยู่พี่ไถอยู่ <laughs> พี่ไถอยู่แม็ก พี่กำลังฮิวให้แม็ก ทันปะวะ
ตี
พี่ฮิวให้แม็กแล้ว อ๋อการ์ดการ์ดไม่มีอะไรการ์ดการ์ด
โอ้โหอันตีแทบไม่ลดเลย เดี๋ยวเวลห้าสองอันแล้วเฮ้ยจะได้อัปเกรดเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> พี่เวล หรือมันอีโวได้อันเดียววะพี่เวล พี่เวลห้าอันเดียวอีโวไปอันนึง โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวละแปรไม่ไหวแล้ว โอ้
เออ โอ้โห
โอ้ย ยายแม็กยา
โอ้โห
เดี๋ยวไปเก็บยา
เดี๋ยวกดโล่พี่
สองวิพี่กำลังมีโล่เพิ่มแม็กเลือดเข้าไปอีก เฮ้ยมีการ์ดตรงนู้นเดี๋ยวพี่ไปฝ่าเอาการ์ดให้ โอ้ต้องฝ่าดงตีนมอนเอาการ์ดไปแล้วไปแล้ว อย่าได้
เฮ้ยอีโวอ๋ออีโวเหมือนพี่ไอ
อีโวอะไรไหมพี่ stat ไอ้นี่เวลห้าเฉย
สรุปอีโวรอบสองรอบได้
เอ่ออันนี้อาวุธเวลห้า อาวุธพี่เวลห้าสองอันรออีโว ที่เราฆ่ามอนไปสี่พันตัว
ต้องต้องต้องถึงต้องต้องถึงต้องถึงสิบห้าทีพี่
อีกสามสิบวินี่ไงใกล้แล้ว ตังตัง อือ อี เออ ตังแม็กพี่ อุ้ยอุ้ยอย่าตีอย่าตีผมอย่าตีผมผมจะไปตัง
กำลัง อืม
เดี๋ยวได้โล่ละ
โอ้โหตรงนี้มาอะไรครับ
ที่ตังตรงนี้เยอะยังวะมันทำไมตังมาแอบตรงนี้วะ เอ่อ health regen เวลห้า ไอพวก stat พื้นฐานก็ตันเวลห้าอุ้ย
อันเลอเล็กไซโอ้โห
โอ้ my god
อ้าวอ๋อตัวอื่นหายตัวอื่นหาย อ้าว
เฮ้ยเนี่ยพี่อีโวได้ละ
เฮ้ยอีโว
พี่อีโวอาวุธสองอันแล้วเนี่ยไหนบอสอะ
ตัวสามอ่ะผมมาพูดสามอันแล้วพี่
ไหนบอสวะไหนวะ
ตรงกลางพี่
อันนั้นนั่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 นไง มันให้ตีหลุมเล็กไซเหรอ
ใช่พี่
อ้าวน้องๆคอมไม้เตรียมเลยนะครับใครคอมไม้เตรียมเตรียมเลยนะครับ
โอ้โห เอเพล่วงแน่นอนฮะบอกเลย
เอฟผมไม่ล่วงครับผมปิงอย่างเดียว
ใช่ครับผมก็ไม่ล่วงกับปิงปิงโคตรหนัก
อ้าวเฮ้ยบอสมาแล้วมาแล้วพี่ลบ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 
โอ้โห พี่ลงพื้นลงพื้น
ลบลบลบเปิดโลก เชี่ยแม่งมันไหวสัก
ใจเกิดแล้ว
มันไม่ทำโหมดนี้นานแล้วไอ้แม็ก
โกคนไม่เล่นมั้งพี่
โอ้ยนี่เราดูเราอีโบดิเหี้ยวุ้ยแม่งโคตรเวอร์เลยควาย
ผมอีโวสามอันนะพี่
อีโบเราแม่งมันจัดเลยว่ะน้อง ต้องตีหลุมอีกแล้วว่ะที่เสียเวลาว่ะ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วโอ้ยก็คือต้องตีหลุมก่อนแล้วเราค่อยตีบอสได้
เออ
ตีพี่สี่สิบวิ อุ้ยนี่เวลสามไป ตีหลุมอีกแล้ว ตีหลุมอีกแล้ว
เออเจ็บ โหเลฟไซด์น็อกอัพทีหายไปครึ่งหลอดเลยเหรอ
อย่าอย่าเออใช่อย่าอย่าอย่าเดินเข้าไปให้มัน knock up เหมือนตัวมัน auto knock up ต้องไขระยะหนึ่ง นั่นไงกูโดนแล้วแต่พี่พี่ไม่เห็นเจ็บเลย
พี่เลือดเท่าไหร่พี่ผมเลือดพันเดียวเองครับ
อ่ะเหรอเลือดสองพันสอง
ผมไม่อัพ max เลือดเลยพี่
พี่ต้อง up เพราะว่าพี่เอาไอ้นี่มา
โอ้
ยิ่งเลือดเยอะเอ้ยแล้วพื้นแดงพ่อองตายสัตว์เด็กตาย
ยมันเพิ่งลงมา โหเกือบโดน
พื้นแดงเต็มแบบเลยควาย อีกสี่วิเอาตีมาแล้ว เริ่มกำลังครึ่งหลอด
โอ้โหโอ้โห หลบปืนแดง
พี่ Solar Flare ไม่เห็นตันเลย ขี้โม้ว่ะ ตีหลุมตีหลุมตีหลุม
ไอที่โยเกียเนี่ยไม่ใช่มอนนะ
ของเราทั้งนั้นนะ
ปืน
อีโวพวกเราทั้งนั้นนะตอนเนี้ย เหมือนจะตันเวลอะไรเนี่ยเรากำลังจะเวลสามสิบแล้วเนี่ย นี่เลือดกูไม่ลดเลยวะควาย ใส่ไม่ไหวผมหรือเปล่าครับผมเป็นเซราฟีน ลุม
เออแรงจังอะ
พี่นัวให้อยู่ ตายแล้วมันจะตายแล้ว จากตรงไหนวะ เลือดมันเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยเลือดสองแสนนี่วะ
กดลงมาตายแล้วพี่
เจ็ดหมื่นแล้วเหลือเจ็ดหมื่นแล้ว เกี่ยวจับ จับ นัว นัวมาก
เออ
พี่ว่าพี่ยืนเฉยๆพี่ก็ไม่ตายปะ
เกือบ ผมมาต้องหลบ
ดูดิ คุณดูผมกลายเป็นบอสแมปไปแล้วเนี่ย เนี่ยนี่ผมยืนเฉยๆเนี่ยเนี่ยกด E โอ้โอ้โอ้ยเลือดลดละเลือดลดละเลือดลดละโทษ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  นี่ผมท้าทายระบบว่ะ เราอย่าเล่นกับระบบเลยอย่าเล่นกับระบบ เดี๋ยวเราตาย ฟิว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  สี่หมื่นสี่สี่หมื่นสี่ ผมกำลังมี Solar Flare
อ๋ออ๋อหลบก่อนวง แดงเยอะเกิน
Solar Flare โบะเนี่ยแม่งไม่ตันเลยควายแต่ได้ damage น่าจะเป็นเพราะเป็นบอสมั้งมันเลยไม่ตัน หกพันว่ะ last shot ดิ last นามาลาดลาดดิใช่ไหมก็เปิดตีลาดทุเล่ดิควาย <laughs> เย้ผ่านแล้ว สนุกว่ะ
Map สอง
โคตรมันเลยว่ะน้อง
Feature Battle Bunny Boon
พี่ปลดล็อก
คืออะไรอ่ะ
อะไรเออ Bunny Battle Bunny Boon ปลดล็อก projectile ปลดล็อกอาวุธใหม่ ปลดล็อกแม็กเลือดและอีลาวผมอะเอาอีลาวไม่ปลดล็อกเหรอ
โอ้โห
เลยวะ
อ้าว
อ๋อ
เวลสี่
ไอ Radiant Field ต้องเวลสี่เมื่อกี้เวลสาม
โอ้โห
ไอควายไอแม็กได้หลิวนางเนี่ย
ดีฟิตไปอ่ะได้ได้แล้วพี่ได้แล้วแต่ไม่แต่ไม่เล่น
อ๋อ เนี่ยเรามี map สองละ
อัพอัปเกรดก่อนพี่
ยี่หนุกว่ะ
มีสองพันห้า movement speed up ทีหมดเลยอะ
มีพันแปดอันแรกมันคืออะไรนะ
ตัวแล้ว ว่าดีดีบอก
อันแรกคือ Star Guardian ใช่ไหม อันที่สองคือ Odyssey ยี่ Star Guardian อ่ะคือกระจอกสุด แต่ก็ถูกแล้วแหละ มันคือการพัฒนามาเรื่อยๆ Star Guardian คือแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ เป็นตัวละครโง่ๆธรรมดา วิ่งไล่ตีปิ้ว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 อัปเกรดก็น้อย Odyssey ก็คืออัปเกรดเยอะเยอะอยู่ Odyssey เนี่ยไม่แย่นะ อัปเกรดเยอะ พอมาอันนี้คือแบบ อันนี้คือจัดเต็มจัด ก็คือเอาสุดอ่ะ อันเนี้ยเรื่อยๆอ่ะ
กำลังวิ่งออกไปอยู่
บังคับจบเกมไหมเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ยไปไม่ได้
ไม่รู้พี่พี่ไถอยู่พี่ไถอยู่อ้าวน้องๆคอมไม้เตรียมเลยนะครับใครคอมไม้เตรียมเตรียมเลยนะครับ
โอ้ ย